ต้องไปรอใคร ทำคนเดียวเลย เรา
มาดูยายค่ะ มาดูคุณยาย
เราทุนน้อยเราก็
ตำสาดคนเดียวเด้อ เก่งหลาย เก่งหลาย ไปเอาเอง
แล้วก็มาตำเอง
แล้วก็ตำเองอีกต่างหากว่าติ
งานบ้านๆ อยู่ว่างๆ
ตำคนเดียวก็แล้วเด้อเรา ใครจะมาเก่งเท่ายายเนาะ ยายทำเองทุกอย่าง
ยายไม่มีคู่ <laughs> ยายไม่มีคู่
ตำเอง สอดเอง นักเลงพอว่าซั่น 2 วันบ่ได้หนึ่งผืนยาย
2 วันมั่ง แล้วแต่เวลามี 3 วันมั่ง ต้องให้เสร็จเรียบร้อย
สอดไวแวบแวบแวบ